ถ้าบ่หน้ามูกับขึ้นใต้
สวัสดีครับติ๊กเจ็ดรายงาน อี พี สอง มาแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ม่อนผักหวาน กำลังเดินทางกันต่อนะครับ หลังจากซ่อมรถพีดาบไปเรียบร้อยนะครับ ออกเดินทางกับพี่ดาบ เอ สองคนนะครับ รั้งท้ายหมู่นะครับ ตอนนี้ติ๊กเจ็ดก็ปิดท้ายนะครับ พวกพวกในเดินทางออกไปเรียบร้อยนะครับ นี่รถพีดาบเปลี่ยนคัดมานี่แรงนะครับ มุ่งสู่ลำธารกันนะครับ น้ำเย็นๆ ใสๆ ฉ่ำๆ กับแกงผักหวานอร่อยๆ รอเราอยู่ ก่อนจะถึงป่าใบกุนก รถพี่ดาบมีปัญหาอีกแล้วนะครับ ยางหัวนะครับ ต้องจอดสูบดูนิดนึง เนี่ย เช็คแล้วยางแป๊บนะครับ ระหว่างที่สูบยางติ๊กเจ็ดก็ขออนุญาตถ่ายรูปเพื่อโชว์ความหล่อนิดนึง ออกเดินทางกันต่อนะครับ เส้นนี้ก็จะมีสิ่งกีดขวางข้างบนนิดนึง ไม่นิดนะฮะ เยอะนะครับ ติ๊กเจ็ด โดนกระแทกไปกระแทกมานะครับ หมวกกันน็อกใหม่เป็นรอยหมด เฮ้ นี่นะครับสิ่งกีดขวาง ไม้ใหญ่ๆนี่ไม่ห่วงนะครับห่วงแต่ต้นไผ่นะครับ จะดีดเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับผม รถติ๊กเจ็ดก็สูงนะฮะ รถสูตรก็เงี้ยนะครับผม ลงมาแล้วนะครับลงมาจากตรงนี้ก็จะเจอลำธารนะครับ นี่ได้ยินเสียงเพื่อนๆอยู่ทางซ้ายมือ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ติ๊กเจ็ดขออนุญาตจบการรายงาน อี พี สอง ครับผม